วันนี้เราอยู่กันที่วัดบัวทองจังหวัดปทุมธานีนะครับ อีกหนึ่งตำนานบอนสี เป็นต้นกำเนิดบอนสีหลาย ๆ ชื่อนะครับ จากฝีมือการผสมของหลวงปู่อินทร์หรือว่าหลวงตาอินที่ทุกคนรู้จักครับ
เราจะมาตามรอยหลวงปู่อินหรือ อาจารย์อินนะครับ
เมื่อเราเดินเข้ามาถึงภายในวัดบริเวณด้านหน้าส่วนที่ต้อนรับแขกนะครับ ก็จะเห็นรูปปั้นของหลวงปู่อินตั้งเอาไว้เพื่อให้คนที่มาที่วัดได้กราบไหว้สักการะกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นกุฏิที่หลวงปู่อินเคยใช้ในการผสมบอนเอาไว้ต้อนรับผู้ที่สนใจและรักในบอนสีที่เข้ามาขอแบ่งปันบอนสีจากฝีมือการผสมของหลวงปู่อินในยุคนั้น
เรียกได้ว่าเค้าโครงของ การเป็นกุฏิหรือว่าเป็นวัดที่ เป็นต้นกำเนิดของบอนสีตับ สวยๆ ต้นเด็ดๆ ต้นแรๆเนี่ย ก็จะไม่เหลือเขาอยู่เลยนะครับผมเพราะว่า ในรุ่นต่อๆไปของที่วัดนี้ก็ไม่ได้มีใคร สนใจบอนสี เหมือนอย่าง หลวงปู่อินทำให้วัดบัวทองก็ เป็น วัดสวยๆแห่งหนึ่งเท่านั้นใครอยากจะมาสักการะ หลวงปู่อินที่วัดบัวทองนะครับ ก็มาได้นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะฮะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ